ดราม่าเดือดสะเทือนวงการหมอลำ จากมิตรภาพสู่ความบาดหมาง ในโลกของหมอลำ ความผูกพันและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันถือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะชีวิตในสายนี้ไม่ใช่แค่โชว์บนเวที แต่คือความสัมพันธ์ระหว่างคนทำงานด้วยกัน ทว่าล่าสุด โลกออนไลน์ต้องสะเทือนเมื่อเพจดัง อีเซียม โพสต์เนื้อหาที่เรียกว่าแรงสุดตั้งแต่ต้นปี เพราะมันเกี่ยวข้องกับสองชื่อที่แฟนหมอลำรู้จักดีแพรวพราวแสงทอง หมอลำสาวเสียงทอง ผู้มากความสามารถ และฝนหญิงสาวที่เคยถูกยกให้เป็นพี่สาวสุดที่รักของแพรวพราว เรื่องราวไม่ได้จบที่แค่ห่างกันเฉยๆ แต่บานปลายถึงขั้นเตรียมฟ้องร้องในศาล เพจอีเซียม ประเดิมด้วยข้อความชวนอึ้งว่า พีคในพีค ฝนอดีต พี่สาวสุดที่รักของแพรวพราว เตรียมจ่อฟ้องแพรวพราวหนึ่งคดี โอ้ย สู สร้างศัตรูรอบทิศด้านคืองานถนัดของแพรวพราวแสงทองจริงๆ โพสต์นี้ทำเอาโลกออนไลน์ระอุทันที เพราะในแวดวงหมอลำ ชื่อฝน ถือว่ามีความใกล้ชิดกับแพรวพราวในอดีต ใครติดตามก็รู้ว่าทั้งคู่เคยสนิทกันมาก ถึงขั้นช่วยเหลือกันทุกอย่าง แต่ทำไมวันนี้ถึงมาถึงจุดนี้ได้ ชาวเน็ตเริ่มคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด หลายคนออกปากว่า มันต้องมีอะไรลึกกว่านี้แน่ บ้างก็บอกว่า นี่คือผลกรรม บ้างแซะว่าฝ่ายแพรวพราวนั้นชอบสร้างศัตรู ไม่นานหลังจากนั้น เพจอีเซียมก็ทิ้งบอมลูกใหญ่ด้วยโพสต์ที่สองข้อความยาวรัวๆ เผ็ดถึงใจว่า ต่อหน้าพี่ฝนดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ อยากเก็บพี่ฝนไว้ในความทรงจำดีๆ แต่ลับหลัง ทั้งตัวผู้ ตัวเมียด่าอีฝนยับ นินทาอีฝนยับ FC ตัวแม่ที่กลับใจทนเห็นความตอแหลของผัวเมียคู่นี้ไม่ไหว มาบอกอีฝนเอง พออีฝนรู้ก็ฟ้องเลยสิ มีทั้งหลักฐาน ทั้งพยาน ตรงนี้คือ จุดเดือด เพราะมันโยงไปถึงผัวเด็กของแพรวพราวด้วย เพจอีเซียม แฉต่อว่า นางจะไม่ออกหน้าเอง แต่สะกิดให้ผัวเด็กด่าแทน แถมยังจิกแรงถึงขั้นใช้คำว่า สันดานตัวตนจริง ๆ ตอแหลเก่ง หน้าไหว้หลังหลอก โพสต์ดังกล่าวทำให้คอมเมนต์ใต้เพจแตกเป็นเสียง มีทั้งคนที่เคยเตือนแพรวพราวและแฟนคลับที่เริ่มกลับลำ เช่น นางเก่งเนาะทำคนที่รักให้กลายเป็นศัตรูได้ บันเทิงมากงานนี้ กัดเขาก่อน เขาเอาคืน คอขึ้นศาลได้เลย คดีที่เท่าไหร่แล้วนี่ สงสัยไม่มีรอลงอาญาแน่นอน สะใจยิ่งนัก ตั้งแต่ได้ผัวเด็กคนนี้มา ชีวิตมีแต่คดี มีแต่เฉาดวงตกมรณะคู่ครอง ยังไม่พอ เพจอีเซียมยังใส่ไฟต่อว่า แพรวพราวต้องชั่วขนาดไหน ถึงทำให้อีฝน ที่เคยยอมช่วยแบบถวายหัวทุกอย่าง หันกลับมาฟ้องตนเองได้ ฮ่าฮ่า กูเคยเตือนแพรวพราวให้ระวังอีฝน มันจะแว้งกัดสักวัน นางไม่เคยเชื่อ ไม่ผิดจากที่กูพูด สมน้ำหน้าหล่อนจริงๆ เมื่อมีคนถามว่าเรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือ เพจอีเซียมคอนเฟิร์มเสียงแข็งว่า ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นยิ่งทำให้ไฟลุกหนักกว่าเดิม เพราะเพจนี้เป็นที่รู้กันว่าไม่ค่อยปล่อยข่าวมั่ว แม้เรื่องราวหลักของแพรวพราวฝนจะถูกจับตามองในโลกออนไลน์ แต่สิ่งที่แฟนคลับและชาวเน็ตหลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือ ผลกระทบต่อคนรอบตัว ทั้งเพื่อนร่วมงาน คนใกล้ชิด และแม้กระทั่งแฟนคลับตัวแม่ที่เริ่มทนไม่ไหว บางคอมเมนต์ระบุว่า FC ติ่งเฒ่าก็หลับหู หลับตาอวยกันไม่หยุด คนเฒ่านี่มันบอกยาก บอกเย็นจริง ๆ นะ เป็นพ่อเป็นแม่กุนะ จะเอาไปปล่อยวัดให้ดู นี่สะท้อนว่าแฟนคลับ บางกลุ่มก็เริ่มเห็นความขัดแย้ง และความไม่ยั่งยืนในความสัมพันธ์ และไม่สามารถเพิกเฉยต่อการกระทำของแพรวพราวได้ นอกจากนี้การเข้ามาของผัวเด็กของแพรวพราวกลับทำให้ดราม่าลุกลามยิ่งขึ้น เพจอีเซียมชี้ชัดว่า ติ่งโง่ๆว่าผัวเก่าปากแจ๋ว แต่เขาพูดมีเหตุผล แล้วผัวใหม่ละ ปากหาไลฟ์สดยังด่าคนเข้าไปคอมเมนต์ เขาแนะนำหรือถามอะไรจ้องจะกัดทั้งคู่ศีลเสมอกัน เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงความขัดแย้งระหว่างเพื่อนหรือพี่น้อง แต่กลายเป็นดราม่าครบวงจรที่รวมทั้งแฟนคลับ คู่รัก และคนในวงการหมอลำ เหตุการณ์นี้สะท้อนความจริงบางอย่างในยุคโซเชียล มิตรแท้กับศัตรูอยู่ใกล้กันมากกว่าที่คิด คนที่เคยรักและไว้ใจ กลายเป็นศัตรูได้ ถ้าการกระทำสร้างความผิดหวังหรือความเสียหาย การใช้ชีวิตในที่สาธารณะเพิ่มความเสี่ยง ทุกการกระทำและคำพูดสามารถถูกจับเป็นหลักฐานและนำไปบอกต่อในโลกออนไลน์ ผลของการเลือกคู่และเพื่อนรอบตัว ผัวเด็ก และการเลือกคนใกล้ชิดไม่ใช่เรื่องเล็ก การตัดสินใจเหล่านี้ส่งผลต่อชื่อเสียงและความสัมพันธ์โดยตรง เพจอีเซียมยังแฉต่อว่า แพรวพราวมักจะไม่ออกหน้าเอง แต่สะกิดให้ผัวเด็กทำงานแทนทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตเห็นถึง กลยุทธ์และการวางตัวในความสัมพันธ์ ซึ่งบางคนมองว่าเป็นเรื่องฉลาดแต่เจ็บปวด การวิจารณ์จากแฟนคลับสะท้อนว่า ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้นสามารถล้มเหลวได้หากมีปัจจัยเร่ง การนินทาลับหลังและการไม่จริงใจ การพยายามใช้คนอื่นทำแทนตัวเอง การมีคู่ชีวิตหรือคนใกล้ชิดที่เพิ่มแรงกดดัน คอมเมนต์ที่สะท้อนตรงนี้ เช่น เป็นเพราะเขาได้ผัวปากมอมชอบนินทาติติงคนอื่นมั่ง เขาก็ตามใจผัว ดูทรงแล้วผัวน่าจะขจัดคนเก่าๆของเมียออกให้หมด ต่อไปคงเอาญาติของตัวเองมาทำงาน รายต่อไปอาจเป็นสนิทที่เป็นสาวสองแน่ๆ โอ้ ข้อความนี้สะท้อนความกังวลในมุมแฟนคลับว่าการจัดการคนรอบตัวแบบนี้อาจสร้างความขัดแย้งเพิ่มในอนาคต ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเกิดจากความจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือคู่ชีวิต หากขาดความโปร่งใสหรือใช้เล่ห์กลแอบแฝง ความไว้วางใจจะสั่นคลอน และความสัมพันธ์อาจแตกหักในที่สุด โลกออนไลน์ไม่ลืมใคร การนินทาหรือพูดลับหลังใครก็ตาม อาจถูกจับหลักฐานและเผยแพร่ได้ง่าย ความลับแทบไม่มีในยุคโซเชียล การเลือกคนใกล้ตัวมีผลมหาศาล เพื่อนสนิทหรือคู่ชีวิตที่เราไว้ใจ อาจกลายเป็นตัวเร่งเหตุสำคัญทำให้ความสัมพันธ์เก่าแตกหัก หรือสร้างศัตรูเพิ่มโดยไม่ทันตั้งตัว ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารนี้อย่างต่อเนื่อง เราหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่ออัปเดตทุกความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด